คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีกันย์ หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ โดยเนื้อหานี้จะประกอบไปด้วยคนโสดสนิทเลิกลากันไปแล้ว ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่ครับ
ในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับ เริ่มที่ความรักคนโสดสนิทนะครับ เสน่ห์ที่จะดึงดูดความรักคนโสดสนิทนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ เราไม่เอาเรื่องของความทุกข์นะ ไม่เอาในเรื่องของความไม่สบายใจของตัวเองเนี่ยมาคิดเยอะนะครับ มันยิ่งทำให้คุณด้อยค่าตัวเองนะ แล้วเนี่ยสิ่งที่จะเป็นเสน่ห์ สิ่งที่จะเป็นแรงดึงดูดนะครับ มันเริ่มจากใจของตัวคุณที่ไม่คิดลบกับตัวเอง ไม่คิดลบกับสิ่งที่มันผ่านมา และคิดบวกกับสิ่งที่เป็นในปัจจุบัน และมันจะเป็นการให้พลังใจและน้อมรับโอกาสที่กำลังเข้ามาในเรื่องความรักได้ด้วยนะครับ แล้วมันจะส่งออกสู่ภายใน ออกมาสู่ภายนอก เมื่อมีใครเข้ามานะ หรือเมื่อคนมองคุณ ทำให้ความรักมันมันเกิดขึ้นนะครับ มองว่าคุณเป็นคนจริงใจ ไม่อมทุกข์นะ ยิ้มแย้มแจ่มใส อันนี้มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นจากตัวคุณได้ด้วยนะครับ เอามาดูซิว่าในเรื่องของคนโสดสนิทนะครับ อดีตเป็นอย่างไร อดีตไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ลักษมีนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็น Temperance นะ ในเรื่องอดีตความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ต้องให้ใจ ต้องให้ การกระทำนะ ทั้งใจและการกระทำเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่มันต้องค่อยๆปรับ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆทำความเข้าใจนะครับ บางสิ่งบางอย่างมันก็ยังพอที่จะมีหนทางเป็นไปได้ บางสิ่งบางอย่างมันต้องใช้เวลาให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ในทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอดีตมันเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณต้องค่อยๆเรียนรู้กันไป ปรับใจกันไปเรื่อยๆนะครับ อ่า อนาปัจจุบันนะ ยังไม่ถึงอนาคตนะ ปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของ อ่า พระศุกร์ที่รา อ่า อาจารย์อังคีรสนะครับ แล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของห้าถ้วยนะครับ ในเรื่องของการปรับใจ แล้วก็พยายามออกจากจุดเดิม ออกจากสิ่งที่มันเป็นความทุกข์ ออกจากจุดที่เรารู้สึกแย่รู้สึกไม่ดี และทำให้จิตใจตัวคุณเนี่ยมันดียิ่งขึ้นนะครับ อนาคตเป็นอย่างไร อนาคตไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์นะ แล้วก็ขึ้นเป็นหกเหรียญนะ ไพ่ขึ้นเป็นความรัก พระศุกร์ก็เกี่ยวกับความรักอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักมันมีโอกาสที่จะดีขึ้นในอนาคตเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับการตกผลึก ขึ้นอยู่กับความคิดของคุณในปัจจุบัน และเพิ่มเติมในเรื่องของการสร้างพลังใจให้กับตัวเอง ก็จะทำให้เรื่องความรักไม่ว่าจะอะไรก็ตามมันเกิดขึ้นจากเริ่มต้นจากใจของตัวคุณก่อนนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่โสดสนิทนะครับ ดูซิว่า จะมีคนเข้ามาไหม ดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพรหมลิขิต อืม มันก็มีคนเข้ามานะ ไพ่ขึ้นเป็นพรหมลิขิตค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องของการที่คุณต้องปรับใจให้พร้อมด้วยกับสิ่งที่มันเข้ามานะ ในเรื่องความรักมีโอกาสเข้ามาอยู่แล้ว แต่ว่า อ่า คุณเองจะพร้อมหรือเปล่าที่จะรับรักในครั้งนี้นะครับ เปิดใจในรักในครั้งนี้นะ ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณทั้งนั้นเลย ถ้าใจไม่พร้อมเนี่ยมันก็ไปต่อได้ยาก ถ้าใจพร้อมเนี่ยมันก็ไปต่อได้อย่างเต็มที่ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูซิว่า ลักษณะนะคนที่เข้ามาเป็นอย่างไร ดูซิ ลักษณะคนที่เข้ามาเป็นอย่างไร ลักษณะแรกนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของเขาคนนี้เป็นคนที่คิดเยอะนะครับแต่คิดเยอะก็รักจริงนะเออคิดเยอะแต่ก็เป็นคนละเอียดถี่ถ้วนนะครับเป็นคนย้ำคิดย้ำทำนะแต่ก็เอ่อเหมือนว่าเขาก็ค่อนข้างฟังนะคนที่เขารักนะครับถ้าเขาได้คุยกับคุณนะถ้าเขาได้สานสัมพันธ์กับคุณเนี่ยเขาค่อนข้างจะเป็นคนเชื่อฟังนะแล้วก็เป็นคนมีระเบียบแบบแผนนะครับแต่อาจจะมีคำถามเยอะบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจนะครับอ่ะดูซิลักษณะที่สองเป็นอย่างไร ลักษณะต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของเขาเป็นคนที่เจอโรคมาเยอะในเรื่องของความรักนะครับเพราะการที่เจอโรคมาเยอะเนี่ยมันทำให้ในเรื่องของฐานใจเรื่องของฐานความรู้สึกของตัวเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะอ่อนไหวได้ง่ายในเรื่องของความรู้สึกนะครับมันเหมือนมีรอยแผลบางอย่างที่ทำให้ใจตัวเขาเนี่ยมัน เหมือนแบบผูกติดกับบางสิ่งบางอย่างซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ต้องค่อยๆปรับทำความเข้าใจแต่เรื่องของบุคลิกภายนอกเรื่องของความเป็นอยู่อะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะเขาค่อนข้างจะเป็นคนจริงจังและเป็นคนจริงใจนะครับอาจจะมีความระแวงอะไรบางอย่างที่มันเป็นเบื้องลึกภายในของตัวเขาอันเนี้ยก็ไม่ใช่แค่เป็นเรื่องที่มันไม่ดีหรอกแต่เป็นเรื่องของการที่มันค่อยๆปรับกันมากกว่านะครับอ่ะดูซิว่าจะเจอที่ไหน ไพ่ขึ้นในเรื่องของเทวดานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการปะทะอืมมีโอกาสที่จะเจอแบบพรหมลิขิตนะมีโอกาสเจอโดยบังเอิญชนกันในแบบเนี้ยมีโอกาสเหมือนกันหรือว่าได้พบได้เจอกับปัญหาที่คุณเจอในสถานที่ทำงานนะครับในเรื่องของการที่ได้พบปะดีลธุรกิจนะดีลงานอะไรต่างๆที่จะต้องไปพบปะลูกค้าแล้วก็เจอคนคนนี้อันนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันมากับพร้อมกับงานนะครับรวมถึงการช่องทางออนไลน์นะก็ได้พบได้เจอได้พูดได้คุยได้มีคนทักมาหาและมีการสานสัมพันธ์กันต่ออันนี้ก็มีโอกาสด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างนะครับในเรื่องของคนโสดสนิทนะไพ่ขึ้นในเรื่องของ Justice นะครับให้ดูตามหลักตามความเป็นจริงให้ปล่อยไปตามหัวใจอย่าไปคิดเยอะในเรื่องของความรักหากเราเข้าใจเรื่องของหัวใจเรื่องของความรู้สึกนะครับความรักมันก็จะไปต่อได้นะอ่าต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของฟังเสียงหัวใจตัวเองนะครับเจ้าชายถือถ้วยนะการที่รู้จักหัวใจตัวเองแล้วก็ให้ปล่อยไปตามหัวใจนะปล่อยไปตามสิ่งที่มันเป็นไปนะครับการที่เรารู้จักหัวใจตัวเองรู้จักว่าเราชอบความรักแบบไหนและเมื่อความรักมีเข้ามาก็ให้มันปล่อยไปตามความรู้สึกรู้สึกว่ายังไงก็ว่าตามนั้นจะทำให้เรื่องของการที่คุณซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองซื่อสัตย์กับความรู้สึกและความรักที่มันดีต่อใจมันก็จะบังเกิดขึ้นนะครับไพ่พักใจว่าอย่างไรบ้างดูซิ ไพ่พักใจไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันก็ปล่อยจอยอ่ะปล่อยให้มันสนุกสนานในเรื่องของความรักนะครับมันเป็นในเรื่องของการที่คุณต้องค่อยๆเรียนรู้แล้วก็สัมผัสความรักด้วยตัวคุณเองไม่ต้องไปเร่งรีบนะบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นเหมือนความสุขที่มันบังเกิดขึ้นและคุณก็สานต่อสิ่งนั้นเอาไว้อะไรที่มันเป็นความทุกข์นะมันก็ต้องออกอ่ามันไม่ต้องไปฝืนนะในเรื่องของความรักเป็นแค่เออคุณรู้สึกอย่างไรมากกว่าในปัจจุบันในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของ ไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนไพ่ขึ้นในเรื่องของปีมะแม่นะครับในเรื่องของจิตใจมีความอ่อนไหวนะมีในเรื่องของความคาดหวังกับในเรื่องของความรักค่อนข้างเยอะนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระพรหมนะไอ้ความอ่อนไหวต่างๆนะหากจิตใจตัวคุณมีความมุ่งมั่นนะแล้วก็ขอพรกับ พระพรหมนะให้ท่านปกปักรักษาให้ท่านประทานพรในเรื่องของความรักนะครับชะตาชีวิตท่านจะช่วยสรรสร้างนะดึงดูดในเรื่องความรักที่เข้ามาหาตัวคุณได้ง่ายมากยิ่งขึ้นคนที่ใช่เนื้อคู่ของคุณก็จะมาเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่คือว่าเสริมด้วยการทำบุญนะถวายสังฆทานแล้วก็ไปที่วัดริมน้ำก็ได้นะเพื่อเสริมดวงให้กับความรักมีความร่มรื่นมีความไหลลื่นนะครับมีความสมหวังมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับในเรื่องคนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะครับเป็นอย่างไรกันบ้างในอดีตนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของท้าววิรูปักษ์นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นหกดาบมันมีเรื่องของภายในจิตใจความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณในอดีตในเรื่องต่างๆที่มันต้องค่อยๆปรับ หัวใจของตัวคุณให้มันตรงให้มันดีขึ้นนะครับแล้วดีขึ้นไหมในปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของนางมนสานะครับแล้วขึ้นเป็นสิบเหรียญมันยังมีอยู่นะ ในเรื่องของความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันลบล้างยากนะครับแต่เป็นการยอมรับความเป็นจริงมากกว่าไอ้เรื่องความรู้สึกต้องใช้เวลาทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็มันก็ต้องใช้มันก็ต้องจดมันก็ต้องจำมันก็ต้องทำใจให้ดียิ่งขึ้นแต่ครอบครัวคนรอบข้างนี่แหละก็จะช่วยเหลือหนุนนำมากกว่าให้กำลังใจนะเป็นการที่คุณต้องสร้างขวัญและกำลังใจตัวคุณให้ดียิ่งขึ้น อนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระนารายณ์นะครับเราขึ้นเป็น เจ้าหญิงถือไม้นะครับในเรื่องของความรู้สึกจิตใจอารมณ์สรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการที่ค่อยๆปรับทำความเข้าใจกับหัวใจตัวเองและให้อภัยตัวเองด้วยนะในเรื่องสิ่งที่มันผ่านมาอะไรก็ตามที่มันผ่านมามันย้อนกลับคืนแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแต่เราทำสิ่งที่ดีในปัจจุบันได้เราทำสิ่งที่มันมีคุณค่าหรือมองเห็นคุณค่าตัวเอง ให้ดียิ่งขึ้นมากขึ้นกว่านี้นะในการที่จะมีความรักมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับอ่ะดูซิในเรื่องของความรักเก่าจะมีโอกาสกลับมาไหม ไพ่ขึ้นว่าให้ผ่อนผักหย่อนใจตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องของการที่มันไปในทางที่ดีมากกว่าเป็นได้มากก็แค่เพื่อนพี่น้องนะก็อย่าไปสานต่อไพ่ขึ้นว่ามันค่อนข้างจะ ไปต่อได้ยากนะคือไพ่ขึ้นเร่งรีบคือมันออกจากจุดเดิมไปแล้วอ่ะมันนิ่งเฉยกันไปแล้วนะครับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนให้คำปรึกษาในอนาคตได้แต่ณปัจจุบันเนี้ยให้คุณปรับใจจะดีสุดเลยไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับอ่าสิ่งดีๆเป็นเรื่องของความรักเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้กับตัวคุณไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะดูซิว่าความรักใหม่จะมีโอกาสไหมดูซิความรักใหม่ไพ่ขึ้นเป็นพระพรหมชัดเจนมากนะมีโอกาสนะที่จะมีคนเข้ามาแต่ว่าในเรื่องของการที่คุณต้องพักใจตัวเราให้พร้อมที่จะเริ่มต้นรักใหม่มากกว่านะเมื่อใจพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยความรักก็จะวิ่งพุ่งเข้าหาตัวคุณเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะในเรื่องความรักเป็นเรื่องของความรู้สึกแล้วก็เป็นเรื่องของความพร้อมของจิตใจของตัวคุณนะครับอ่ะดูซิว่าไพ่แนะนำอย่างไรบ้างในเรื่องของความรักไพ่ขึ้นในเรื่องของเจ้าหญิงนะครับถือถ้วยนะเป็น ผู้หญิงที่อยู่บนหอคอยนะคุณมีสิทธิ์เลือกได้ในเรื่องของความรักจะสุขหรือจะทุกข์นะครับอยู่ที่ตัวคุณไม่ใช่ว่าคุณต้องไปพึ่งให้ใครมาบันดาลความสุขให้กับคุณนะถ้ามีคนนี้ฉันไม่มีทางมีความสุขเลยเป็นไปไม่ได้เพราะความสุขมันอยู่ที่ความชอบของคุณความรู้สึกของคุณนะครับเพราะคุณเลือกได้ว่าจะมีความรักแบบไหนนะครับอ่ะต่อมาอย่างที่สองไปขึ้นในเรื่องของแปดไม้ต้องลุยนะลุยเรื่องความรักไปข้างหน้าเลยนะครับอย่าไปกลัวนะครับในเรื่องของความรักมันมีโอกาสที่จะเข้ามาและคุณก็เลือกได้ด้วยนะสิ่งที่ดีกว่าดีขึ้นมากขึ้นกว่านี้มันก็จังสามารถที่จะมีได้นะต้องปรับใจให้พร้อมนะไพ่พักใจว่าอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความอดทนอดกลั้นนะแล้วก็หาอะไรทำไปท่องไปเที่ยวหน่อยก็ได้เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนะครับอยู่กับจุดเดิมๆที่เดิมๆสถานที่เดิมๆที่เคยไปกับคนเก่าเนี่ยเอออย่าเพิ่งไปนะตอนนี้นะไปในสิ่งที่คุณไม่เคยไปนะไปคนเดียวก็ได้เที่ยวเที่ยววันคนเดียวเลยนะไปเช้าเย็นกลับก็ได้นะครับหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยมันผ่อนคลายจิตใจนะแล้วก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงได้มากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรักก็จะค่อยๆดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนเป็นอย่างแรกขึ้นเป็นในเรื่องของพระสยามเทวาธิราชนะครับการปรับใจหรือไปไหว้พระสยามเทวาธิราชก็ได้นะหรือว่าการที่เราได้รับพลังงานจากเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวนะหนุนนำให้ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของความรักได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของพลังใจเรื่องของการทำบุญนะอ่ะต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าพระฤาษีนารอดนะครับเอ่อเป็นพระฤาษีทั้งร้อยแปดตนด้วยนะครับในเรื่องของพลังงานในการที่อธิษฐานหรือว่าการขอพรนะครับขององค์พระฤาษีนะครับก็จะช่วยหนุนนำนะพอแก่ฤาษีก็จะหนุนนำให้คุณสมปรารถนาได้มากยิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาปฏิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่คือว่าช่วงนี้ถือศีลห้านะครับแล้วก็ทำบุญกับคนพิการนะช่วยช่วยหนุนนำนะในเรื่องของอุปสรรคต่างๆในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยให้เกิดสิ่งดีๆเนี่ยตามมาได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไรนะเจ้าชะตาไปขึ้นเป็นนางโมหินีนะแล้วก็ขึ้นเป็นเจ้าหญิงถือเหรียญนะครับในสิ่งที่มันเป็นเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับไปขึ้นในเรื่องของความอยากได้อยากมีอยากเป็นของตัวคุณที่อยากให้มันชัดเจนมากขึ้นมีการเข้าหามีการพูดคุยมีการทำหลายๆสิ่งหลายอย่างให้มันเกิดความชัดเจนมากขึ้นนะครับอ่ะคนที่คุยด้วยเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระกัสยปะและภรรยานะครับไพ่ขึ้นเป็นสี่ถ้วยเขาเองก็รู้แหละนะไพ่คือเป็นการรับรู้แหละแต่ว่ามันก็ยังนิ่งเฉยนะครับยังนิ่งเฉยกับการที่เขามีเป้าหมายของเขามากกว่าในเรื่องของความรักเขามีลิมิตของเขานะครับเขามีข้อจำกัดบางอย่างของเขาที่คุณเองต้องค่อยๆเข้าใจนะบางครั้งอยากพุ่งมุ่งแรงเกินไปต้องฟังเขาด้วยเพื่อจะเข้าใจเขามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเขาคิดอย่างไรกับคุณดูซิความรู้สึกภายในของเขา อืม เขาก็สุขใจที่อยู่กับคุณนะ แล้วก็คุณเองก็เป็นสเปกของเขาเหมือนกัน แต่ก็อยากให้มันเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นกว่านี้ ถึงในเรื่องของความรู้สึก จิตใจ อารมณ์นะ เอ่อ ความเป็นไป ความรักนะ ทุกอย่างมันเป็นในเรื่องของการที่เขาอยากให้คุณเนี่ยรู้รอบๆด้านก่อนว่าเขาเป็นคนอย่างไร และคุณเป็นคนแบบไหน ก็เหมือนเป็นการให้โอกาสที่จะเรียนรู้ ให้โอกาสที่จะกระชับความสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ถึงขั้นชัดเจน แต่ก็ยังพอที่จะไปต่อในแต่ละวันได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะครับไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของราชินีถือเหรียญนะครับ ในเรื่องของความรู้สึกจิตใจนะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็อย่าเบื่ออย่าเซ็งไปก่อนก็แล้วกัน เพราะว่ามันต้องใช้ความอดทนเพื่อจะ สานสัมพันธ์ให้มันไปต่อให้ได้นะครับ อย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นไปในเรื่องของสี่ไม้นะครับ ในเรื่องของความฝัน ในเรื่องของความที่มันแบบก็อยากจะ ได้รับความรัก อยากจะแต่งงาน อยากจะให้ความรักมันดี อยากจะให้มันเกิดความชัดเจน มันมีแต่ความคิดหลากหลายอย่าง แต่ความคิดเหล่านั้นน่ะมันกลับกลายเป็นความคาดหวัง ถ้ามันเกิดจากความคาดหวังเนี่ยมันทำให้คุณทุกข์ใจทรมานจิตใจได้ อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ ไพ่พักใจว่าอย่างไรบ้างดูซิ ไพ่ขึ้นจะต้องช่วงนี้ต้องทบทวนนะ ทบทวนเรื่องของการ จะทำอะไรก็ตามเนี่ย บางทีมันเป็นในเรื่องของการที่คุณต้องดูตามหลักตามความเป็นจริงนะครับ ในเรื่องของความรัก เอ่อ บางสิ่งบางอย่างมันก็ยังพอที่จะมีความเป็นไปได้นะครับ บางสิ่งบางอย่างมันก็ยังไม่พร้อม ยังไม่ถึงเวลาที่มันจะควรจะเป็นนะ ในเรื่องความรักมันเป็นสิ่งที่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ให้เวลามันเป็นตัวเครื่องกำหนดนะ เวลาเป็นตัวยึดติดทำให้มันทุกอย่างเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นมากกว่า อย่าเพิ่งไปเร่งรีบในเรื่องความรักจนเกินไป และอย่าไปคิดเยอะ ไพ่ก็ว่ายิ่งคิดฟุ้งซ่านเนี่ย มันยิ่งทำให้จิตใจตัวคุณอะมันไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะ ดังนั้นพาตัวเองไปเที่ยวก็ได้ เออ ไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งนะครับ หรือว่าไปสร้างความสุขให้กับตัวเอง หรือถ้าใครเครียดมากๆเนี่ยก็หาคำปรึกษาจากคนรอบข้าง ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ เพื่อที่จะได้รับคำตอบที่ดี เพื่อที่จะได้รับพลังงานเยียวยาจิตใจที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ อ่ะ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องของความรัก ไพ่เตือนนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของพระราหูนะครับ ความกังวลใจ ความเครียดนะ ความกังวลใจ ความคิดต่างๆ หรือเราไปไหว้พระราหูก็ได้ เพื่อจะเปิดทางนะ ให้ความรักเกิดความชัดเจนมากขึ้น สิ่งที่บดบังก็จะคลี่คลายตัวลงนะครับ อ่ะ ต่อมาไพ่ขึ้นไปในเรื่องของพระจันทร์นะ ความอ่อนไหว ความเศร้า ความทุกข์ ความ น้อยเนื้อต่ำใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการที่เป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าของตัวคุณนะ เออมาทั้งพระจันทร์มาทั้งพระราหูเลยนะ <laughs> เป็นพลังงานของการที่มันเหมือนโดนบดบังเรื่องของพลังงานที่มันเป็นความรักที่มันชัดเจนนะ ดังนั้นไอ้สิ่งที่มันจะให้ไม่บดบังเนี่ยก็เป็นการไหว้พระราหูเพื่อให้ท่านเปิดทางให้กับตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ไปทำบุญกับเด็กกำพร้านะครับ เพื่อจะเหมือนเราไปหนุนนำความรักให้กับเด็กกำพร้านะครับ เพื่อเสริมความรักให้กับตัวเองนะหรือไปกวาดลานวัดเพื่อเสริมขจัดอุปสรรคปัญหาให้กับตัวเองได้ด้วยเช่นกันนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก็ด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอให้ความรักสมหวังปังๆกันทุกคนนะครับ ดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดี เป็นกำลังใจให้นะครับ มาดูในเรื่องของความรักคนมีคู่นะครับ เจ้าชะตาเป็นอย่างไร เจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ พระอินทร์นะครับที่กำลังต่อสู้นะการสู้รบนะครับไพ่ขึ้นเดทเนี่ยความเปลี่ยนแปลงมันมีปัญหาหลายอย่างที่คุณรู้สึกไม่ค่อยพอใจนะครับในเรื่องของความรักในเรื่องของคู่ของคุณนะมันเกิดหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเข้ามาแล้วก็ต้องค่อยๆจัดการนะเอาซิว่าคู่ของคุณเป็นอย่างไรนะไพ่ขึ้นในเรื่องของสิบดาบอืมมันทิ่มแทงจริงนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นในเรื่องของความพัวพันกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันค่อนข้างที่จะต้องมีการคุยมีการแก้ไขปัญหาไพ่ขึ้นเป็นพญาครุฑเนี่ยเป็นเรื่องของความเป็นจริงนะเขาค่อนข้างจะเอาจริงเหมือนกันไม่ว่าใครจะผิดจะถูกเนี่ยตอนนี้มันเริ่มที่จะไม่ค่อยสำคัญมากนักแต่เป็นเรื่องของการที่มันต้องค่อยๆปรับใจมากกว่าให้มันดียิ่งขึ้นก่อนก่อนที่จะเอาเรื่องเหตุผลมาแต่เอาต้องเอาเรื่องใจมาก่อนเป็นอันดับแรกดีกว่านะครับ มาดูในเรื่องอดีตดูซิว่าคนมีคู่เป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นพญายมไพ่ขึ้น The Moon นะครับ The Moon ตรงตำแหน่งเรื่องอุปสรรคด้วยนะครับอดีตเนี่ยมันเรื่องเกิดเรื่องเกิดราวความงอนนะความที่มันมีอะไรที่มันปกปิดซ่อนเร้นปิดบังแล้วก็มีโอกาสเหมือนกันเรื่องของมือที่สามนะระวังเหมือนกันเพราะว่าพลังงานของจิตใจพลังงานของอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในอดีตถ้าคู่ของคุณหรือคุณเนี่ยมีเรื่องของการที่มันผิดศีลผิดธรรมนะในเรื่องของศีล ข้อที่สามนะเรื่องของกาเมเรื่องของอ่าผิดลูกผิดเมียนะมันก็จะทำให้ในเรื่องของปัญหามันเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะดูซิปัจจุบันเป็นอย่างไรนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของนิพพานนะแล้วขึ้นเป็นห้าเหรียญมันเป็นพลังงานของการที่มันต้องค่อยๆนะค่อยๆที่จะ ปรับใจให้ดีขึ้นมากกว่าแล้วก็อะไรให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกันไปนะครับอะไรที่คุยกันได้ก็ต้องคุยกันก่อนนะมันเป็นเรื่องของการที่มัน วางใจและให้อภัยกันน่ะ หากมันให้อภัยกันไม่ได้มันก็ต้องแยกแยกทางออกจากกันได้ด้วยนะอันนี้ต้องระวังให้ดีอนาคตล่ะ อนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเจ็ดไม้นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นธนบันตรินะครับในเรื่องของการที่มันค่อยๆเยียวยาแล้วก็ค่อยๆพูดกันตรงๆนะครับแล้วก็ถ้าไปต่อก็ไปต่อไม่ไปต่อก็ต้องแยกทางกันไปมันเป็นเรื่องการยอมรับความเป็นจริงในที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตมากกว่าและคุณเองต้องปรับทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ข้อควรระวังเพิ่มเติมในห้องช่วงนี้ดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องการต้องมีสติแล้วก็การปรับใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะเป็นเรื่องการตัดสินใจของตัวคุณด้วยเรื่องทุกเรื่องที่มันเกิดในอดีต ถึงปัจจุบันและจะลามไปถึงอนาคตเนี่ยอยู่ที่การตัดสินใจของตัวคุณทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ผิดไม่มีถูกแต่เน้นในเรื่องของความสบายใจเน้นในเรื่องของความรู้สึกนะในเรื่องของความรักมันเป็นสิ่งที่มันบางอย่างมันเกิดความเปลี่ยนแปลงได้นะครับบางอย่างมันเกิดทิศทางที่ดีได้นะมันอยู่ที่ว่าตัวคุณจะเลือกทางไหนที่มันเป็นความสุขของคุณจริงๆในเรื่องของความรักนั้นต้องระวังนะเรื่องของการตั้งสติดังนั้นถ้าหาก เราพูดอะไรไปทำอะไรไปลงไปแล้วเนี่ยมันคือคล้ายๆกับว่ามันเป็นการตัดสินใจของเราไปแล้วมันย้อนกลับมาไม่ได้นั้นต้องระวังเรื่องการตัดสินใจของตัวคุณให้ดีนะครับ มาดูในเรื่องของ คำแนะนำนะครับไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างในเรื่องของความรักไพ่ขึ้นในเรื่องของเจ้าชายถือเหรียญนะครับในเรื่องของการที่มันเหมือนเป็นการสร้างความสุขให้กับตัวเองหรือรู้ตัวตนว่าตัวเองอะสุขเรื่องอะไรนะครับชอบความรักแบบใดแล้วก็เอ่อเป็นเรื่องของการปรึกษาหารือให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของราชาถือถ้วยนะครับคือมันเป็นเรื่องของการที่มันเหมือนมีความผู้ใหญ่อะมีเหตุมีผลนะแล้วก็อ่าต้องเข้าใจถึงอารมณ์ถึงความรู้สึกของกันและกันด้วยไม่งั้นเนี่ยมันจะคุยกันไม่รู้เรื่องเลยมันต่างฝ่ายต่างเอาแต่ตัวฉันนะต่างฝ่ายต่างจะต้องการแบบนั้นแบบนี้นะบางทีมันมากเกินไปนะครับมากในเรื่องของอ่าเอาเหตุผลนู้นเอาเหตุผลนี้เหตุผลนั้นแต่เอาแต่ของตัวเองจนเกินไปมันก็ไม่เป็นการแก้ไขปัญหานะครับไพ่พักใจว่าอย่างไรบ้างดูซิ ไพ่พักใจไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจตัวคุณเป็นอันดับแรกก่อนนะครับเพื่อที่จะมาย้อนนึกถึงว่าอะไรมันเกิดขึ้นบ้างและเราควรจัดการคลี่คลายในเรื่องต่างๆนี้อย่างไรนะครับมันทำให้เมื่อจิตใจคุณสบายใจเนี่ยไพ่ขึ้นสัตว์เลี้ยงเนี่ยหรือเราไปหาอยู่กับสัตว์เลี้ยงก่อนอาให้เยียวเยียวยารักษาใจตัวเองก่อนหรือสวดมนต์นั่งสมาธิหรือบางคนถนัดดื่มอะเออถนัดที่จะไปเข้าบาร์ไปเข้าในเรื่องของการที่อ่าไปเหมือนแบบ หาพื้นที่ของตัวเองแล้วก็เกิดการขบคิดเกิดการพิจารณาว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วเราจะแก้ไขอย่างไรมันทำให้เราเกิดสติปัญญามากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างดูซิ ในเรื่องคนมีคู่นะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าปีมะเสงนะครับในเรื่องของการระมัดระวังในเรื่องของความกลัวความกังวลนะครับในเรื่องของสิ่งที่มันรู้สึกผิดด้วยนะในสิ่งที่มันผ่านมานะครับเอ่อมันเป็นเรื่องของการที่เราไปขอพรกับองค์พญานาคเพื่อเสริมดวงในเรื่องของความรักนะครับให้เกิดอ่า ปราศจากทุกข์นะปราศจากความไม่สบายใจนะครับแล้วก็เห็นช่องทางการตัดสินใจได้ถูกต้องได้มากยิ่งขึ้นนะครับเอ่อต่อมานะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของไอ้งั่งนะครับเรื่องของอ่าเป็นเรื่องของพลังงานของการคิดลบมากกว่าแล้วก็การจะประคองความรักเนี่ยมันอยู่ที่ความเข้าใจอยู่ที่ความเรียนรู้นะครับให้ขึ้นทางโลกเนี่ยหมายถึงว่ามันก็ต้องดูในเรื่องของสภาวะจิตใจของกันและกันน่ะเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดสิ่งลบๆในจิตใจของกันและกันมากจนเกินไปนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่คิดว่าช่วงเนี้ยถ้าจะเสริมในเรื่องความรักจริงๆอะนะก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงหน่อยก็แล้วกันตามวัดวาอารามต่างๆเพื่อเสริมแสงสว่างให้กับความรักดียิ่งขึ้นอะไรที่มันเป็นความจริงก็ขอให้รู้ความจริงไปเลยแล้วก็เป็นในเรื่องของการตัดสินใจเป็นเรื่องของช่องทางที่จะไปต่อในเรื่องของความรักในทิศทางที่มันเกิดแต่สิ่งดีๆก็แล้วกันนะรวมถึงการถวายดอกไม้นะครับไปใส่บาตรก็ได้ถวายดอกไม้หรือว่าไปถวายดอกไม้ตามวัดวาอารามต่างๆเราไปจุดธูปจุดเทียนถวายดอกไม้นี่แหละก็ได้เหมือนกันนะจะช่วยหนุนนำให้ความรักของคุณน่ะมันชื่นบานมากขึ้นนะครับสิ่งที่คุณตัดสินใจด้วยให้มันบังเกิดแต่สติแล้วก็บังเกิดแต่สิ่งดีๆตามมาหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอให้ความรักสมหวังปังๆกันทุกคนนะครับดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ